สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะคะ กับช่องแม่เกดพาโชคอีกเช่นเคยนะคะเนาะมื้อนี้นะคะ แม่เกดก็มากับแม่หมูพาโชคกับนกน้อยนำโชคนะคะ มาตามตัวเลขนะคะ ของปู่หนองหานนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับไผนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วนะคะแม่เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามค่ะ ช่องแม่เกดพาโชคนำเด้อจ้า เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเนาะเดี๋ยวเข้าไปหาปู่กันเลยเนาะค่ะเนาะ
เอ๊ะกันสร้างเฮียนสิไปสร้างเฮียนสองหลังหลังละล้านอันหนึ่งเขาจะเฮ็ดให้ปู่ศรีโตอยู่
ค่ะ
หลังหนึ่งให้ลูกไผ่กับพี่สาวพี่สาวก็บ่มีผัว
ค่ะ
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 พี่สาวก็คนธรรมะธรรมโมเนาะ
ค่ะ
ลูกไผ่ก็ผู้น้อยกว่านี้อีก
จ้ะ
เขาก็รวยอีกหน้าลอยไรพุ่นล่ะแต่ว่าจะเขามาอยู่นำแต่เขามาอยู่ใกล้ว่าสิซื้อทางนอกกันล่ะว่าสิเป็นจังไดเพิ่นตอนที่ว่าเพิ่นอันนี้ไอ้ลอตเตอรี่
อันใดก็ค่ะ
อืม
ตอนที่ว่าถือลอตเตอรี่
ถือลอตเตอรี่
แต่ที่มันช่วงใดเพราะว่าตกแรงเนี่ยมันสิเป็นช่วงใดที่เพิ่นสิให้เฮาถึง
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ที่ว่าไอ้ตำรวจมาสวด
ค่ะ
ตชดเขาจะมาสวดนำผู้นี่เสียอยู่สามสิบกว่าล้านกับลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่มันช่วงใด
อืม
อืม
ครับที่ว่าเพิ่นสิเปิดนี่ก็ออกพรรษานี่ล่ะเพิ่นก็เปิด
ค่ะ
คนเนียนบักเขาจะไปเบิ่งนำอาจารย์ดมมา
อ๋อค่ะ
อืมค่ะ
แต่มันช่วงออกพรรษาที่มันหลังวันที่เท่าใดอันนะแต่นี่วันนี้เพิ่นก็บ่ท่วงมีแต่ว่าให้มึงเลี้ยงกบเพิ่นเพิ่นสิให้ปัญหาก็บอกว่าดื้อ
โอ้ค่ะ
จ้ะ ค่ะเพิ่นให้ปัญหานะปู่
เนี่ยเออ กูให้มึงเลี้ยงกบกูให้มึงเลี้ยงอึ่งกูให้
ค่ะ
ค่ะ
มึงเลี้ยงปลาปลาบัดนี้สามึงนี่ฟังเด้อว่าสาเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
สานี่สาสามึงนี่มีแต่ปลาคอกับปลาดุกนี่ปัญหาของมันสุ
ค่ะ
เอา
เทียเพิ่นสิบอกเป็นตัวเลขมาเด้
โอ
เลี้ยงก้บเก้า
บัดนี้เลี้ยงอึ่งเด้
อึ่งเหรือปู
ปลา
ปลาก็แปด
ปลากับแปด
ปลาก็แปดก็เจ็ดแล้ว
อึ่งเดี๋ยววันนี้
อึ่งอะเอ็ด เอ็ดกับหนึ่งอะ
หนึ่งเหรอ
อืม
เก้าหนึ่งแปดเหรอ
<laughs>
นั่นน่ะเพิ่นให้อย่างนั้นเลย มีแต่ว่าจังซั่นเด้ตลอด
ปู่คิดว่าเป็นตัวใดปัญหาเพิ่นนี่
จ้ะ
คันแม่นคันแม่นตีในน้ำป่า ปลาคอสมมุติว่าเฮาบ่ได้จับคันเฮาจับนี่มันไปอีกแบบนึง
ค่ะ ค่ะ
คันจับในมือเฮาหา
จ้ะ
ค่ะ
ปลานี่ปลาคอนี่เฮาคันเฮากำน้ำหัวนี่เก้า
อืม
ค่ะเก้า
เก้า
เออคันกำธรรมดานี่คันคันเฮากำเครื่องรุดหัวลงมานี่มันสิเป็นเจ็ด
อืม
ค่ะ
เพราะว่ามันมีเจ็ดเด้
จ้ะ
ค่ะ
การว่าจับปลาดุกซื่อนี่คันเฮาจับมันธรรมดามันก็สิแปด แปดเจ็ด
อืม
ค่ะ
แปดเจ็ดแปดห้า
แปดเจ็ดแปดห้านะคะ
เออ อันไปอีกแบบนึง
อ๋อ
แต่ว่านี่เพิ่นเพิ่นบอกเรื่องอื่นนำล่ะมันตีบ่ออกคันอีกจังนึงนี่ปลานี่เฮาเฮาตีง่ายปลาคอนี่น้ำเก้า
อืม ค่ะ
ปลาปลานี่เฮาก็น้ำแปด
ค่ะ
บ้านนี่กบก็น้ำเก้า
แปดเก้าแปดบ่ค่ะปู่
ถามว่าสิเป็นแบบใดยังว่าเพิ่นว่าตัวเดียวเพิ่นสิบอกเป็นตัวเด้
อืม
แปด
เพิ่นสิบอก
ให้แบบ
เก้า
ตอนนั้น
ปริศนาค่ะ
อืม โอ้กูอยากมึงได้จับจับกบมาเลี้ยงเด้กูอยากมึงมึงต้องขุดสา
ค่ะ
แล้วมึงสร้างเฮียนสองหลังแม่นบ่ก็เพราะว่าสิเฮ็ดสองหลังก็บอกเพิ่นอยู่
ค่ะ
หลังละเจ็ดแสนจังซี่นะ
ค่ะ
แต่อันนั้นสิให้ลูกอันนี้เฮาสิเฮ็ดหม่องอันนี้ปู เฮาสิปั้นอันรูปปูซีโต้ใส่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยจะจะวางแผนให้เขานำบาดไปเลย
แล้วปู่คิดว่าสิตีเป็นตัวใดเจ้าค่ะ
เก้าแปดเก้าบ่หรือตัวใดปู่
เก้าแปดนั่นแหละ
เก้าแปดบ่
เออเก้าแปดเก้าเจ็ด ลงมาเท่านั้น
เก้าแปดเก้าเจ็ด
อ๋อค่ะ
เท่านั้น
อืมสองคู่
ให้ให้แบบปริศนาเนาะค่ะ
อืมสุดเทียบเพิ่นสิว่าเป็นโตเด้ ลางเที่ยก็เอาเด้อกูสิเขยกูสิเขย่าให้โลให้มึงฟังแนวแนวเพิ่นอยู่ในหัวเนาะเพิ่นนั่งอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นำ ก็ลางเที่ยก็ออกก็ต้องเปี้ยลางเที่ยก็ผิดหลุยแต้มจังซี่นะ
ค่ะ
ก็คือยังสมมุติว่ามาเหมือนสามคนสิมาเอาเลขนำ สองคนหนึ่งบ่กราบ
ค่ะ
ค่ะ
กราบอยู่ผู้เดียว
ค่ะ
ค่ะ
ไปเสียเงินซะ
อื
อืม
ม
บ่หมานบ่ปู่
บ่เพราะว่ามานำกันเด้
อืม
ค่ะ
อืม
โอ้
คันมาหาเนี่ย นี่นี่ขนาดเอิ้นปู่สุเทียเพิ่นเพิ่นยังให้ได้นี่
ค่ะ
ค่ะ
มามาวันนี้เพิ่นให้เป็นเป็นแบบปริศนาไปเลย
เป็นปริศนาเลยเนาะค่ะ
อืม
ปริศนาไปเลยติให้ตรงๆบ่ออกเนาะปู่
อืม อืม
แต่ว่างวดนั้นก็เข้าอยู่
เอาลองลองไปจุดธูปไปเอาพอพอนั่นน่ะครับเจ้า
ค่ะ
นั่นน่ะธูปเอานี่ไปใส่ จุดดิ
ไปไหมนกน้อย
จุดดู
สิบสี่ดอก
อ่า
อะไรก็
ไอ้มาไปจุดธูปเพิ่นสิบอกเลย
ผู้หญิง
อะไรก็
ผู้ผู้หญิงสามคนไปเก็บเห็ด
สามคน ไปเก็บเห็ด ได้สิบสี่ดอก
จ้ะ
กับอันเสียนกคืองามนี่แปดสามนี่
อืม
แค่นั้นล่ะ
ผู้หญิงสามคนไปเก็บเห็ดได้สิบสี่ดอก
สามคนไปเก็บเห็ด
เห็ดหกคือสิเอาแต่ตัวเลขบ่ก็สามหนึ่งสี่บ่
อ๋อให้ปิดให้ปริศนาอีกแล้วยิ่งปึกอยู่ปู่ก็บ่บอกเป็น
แม่นอยู่ปู่
แม่นอยู่เนาะ
โตโตมาโลดเนาะ
ก็ได้
เอาฟังฟังให้ดีเด้อสามก็บอกว่าสามแม่นบ่
ค่ะปู่ ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
สิบสี่ก็บอกว่าสิบสี่
ค่ะ
ถ้าบ่เป็นสิบสี่ก็เป็นสิบสามมันง่ายแต่เด้
โอ้สามหนึ่ง
อืม
อ๋อ
สี่บ่ง่ายโลดเนาะ
เออ
เนาะสามหนึ่งสี่
ผู้หญิงสามคนอะ
อ๋อ
บ้านกันตีสองคู่
ค่ะ
กันข้าสามก็บอกว่าสาม
ค่ะ
บ้านนี้เก็บเฮ็ดได้สิบสี่ดอกมันสิบสี่ก็บอกว่าสิบสี่เด้
ค่ะ
บ้านนี้สามก็บอกว่าสามมันที่เป็นสามสี่หรือที่เป็นสิบสี่หรือที่เป็นสิบสาม
ตัดเลนเอาเจ้าค่ะ
ค่ะ
เออ
โอ
เนี่ยเนี่ยเพิ่นบ้อกเพิ่นราคาบอกว่าคณะตีได้ก็จังไดนะเพิ่นให้ไปหา
อ๋อค่ะโอ้
อืม
โอ้
ให้
มันมันจะมี สี่สามมันบ่
ค่ะ
สิบสี่
ค่ะ
สิบสามแค่นั้น
อ๋อสิบสี่สิบสาม
แต่ว่าเพิ่นตบท้ายให้เสียน้องหน่อยเนี่ย
แปดสาม นี่เลยอยู่เสียนกนี่
ไหนนก ปูทักนะคะปูทักเสือนกหน่อยคืองามแถวสัน
เสียคืองามแท้ว่าซั่นก็เลยมาหาตัวเลข
อืม
แปดสาม
แปดสามอ่าเป็นความเชื่อของบุคคลนะคะ
พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง
อ่า เป็นแนวทางแค่นั้นเนาะ
ในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะ
ก็จั่งซั้นล่ะเนาะปู่งวดนี้ก็สามหนึ่งสี่
อืม
กับเก้าแปดเก้าเจ็ด
สิบสี่
อืม
สี่สี่สามมันถือ มีสามคนเก็บเห็ด
ตัดเลนเอาเนาะ
นี่แหละค่ะเลขปูนะคะเลขปู่หนองหานนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่นะคะปูก็ให้ปริศนานะคะปูให้ปริศนานะคะ กับแปลเนาะค่ะท่านผู้ชมผู้ใด แปลถูกก็อย่าลืมบอกแม่เกดน้ำเด้อจ้า นี่นะคะปูก็ว่าผู้ยิ่งสามคนนะคะไปเก็บเห็ดได้สิบสี่ดอกนะคะท่านผู้ชม ปูก็เลยแปล สามหนึ่งสี่นะคะก็มีหนึ่งสามหนึ่งสี่สี่สามนะคะแล้วก็อยู่กับเสือนกน้อยนะคะปูว่าตัวเลขมันงามนะคะก็เลยฝากแปดสามไปนำเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่แหละค่ะใครท่านผู้ชมพิจารณาเนาะค่ะเนาะแม่เกดก็เอามาแบ่งปันนะคะเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆเฮงๆนะคะ ขอให้ ถูกไปน้ำกันนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่นะคะ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่เกดก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็เสียนองค์น้อย
อืม
สังเกตเบิ่งข้อองค์ พระเจ้าได้ก็ได้เยอะหัน